ใช่ใช่ใช่
อ๋ออ่าอ่าเราเล่นเราเล่นแซวแซวแซวหยอกหยอกอ่ะโอเคอ่ะอ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ับ
สวัสดีค่ะอ่ะเป็นไงคะสำหรับวันนี้มาโชว์ในรายการ Y Universe
ครับ ใช่ ก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเพิ่งซ้อมเมื่อวาน
ตื่นเต้นมากๆอืม
ใช่
อย่าอย่าพูดอย่าเอาความจริงมาพูดสิ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
แต่หนูพูดจริงไม่ได้หยอก
เราซ้อมร่วมเดือนร่วมเดือนด้วยกัน
อ่าใช่ร่วมร่วมเดือน
คิดอย่างเดียวแต่ไม่ได้ซ้อมเพิ่งลงมือเมื่อวาน
อ่าแต่ว่า
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นแต่เมื่อกี้ก็ทำออกมาได้ดีอยู่ได้ได้
ทำออกมาได้ดี
อ่ะถือว่า
โอเค
มากภูมิ
ภูมิใจถือว่าภูมิใ
ใช่ใช่
ใจภูมิใจ
จ
โล่งใจมากกว่าโล่งเลย
เหนื่อยเลยครับร้องสดตะกี้เหนื่อยเลย
ก่อนขึ้นไปตื่นเต้นไหมหรือแบบมีเตรียมตัวไงไหว้ผมไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
โอ
ไหม
อ๋
้
อ
เออพูดสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
พี่แต่พี่แต่ว่าไง
คือปกติก็คือจะต้องวอร์มเสียงก่อนใช่ไหมฮะ แต่นี่คือไม่เลยก็คือไหว้พระอย่างเดียว
ไม่เลย
มูอย่างเดียวเลยฮะ
<laughs> มูอย่างเดียว
ขอให้มันใช่ เพราะเราเชื่อมั่นในฝีมืออยู่แล้วอ่
อ๋
อ่าอ่ะ
า
อ
เราเป็นไงโชว์เพลงอะไรไปเมื่อกี้
อ่าสับประหลาดครับใช่เป็น
สัตว์ประหลาดครับผม
Single แรกของโอไตครับ
ใช่
ใช่จะออกมาทางช่อง YouTube Copy A Bangkok ครับ
Bangkok ครับผม
spoil spoil ซิ spoil
spoil เหรอฮะมา
อ่าอ่าอ่าลองลองท่อน
สักหนึ่งท่อนสักหนึ่งท่อน
ท่อนไหนนะ
ท่อนฮุกไปแล้วกันท่อนฮุกไป
ท่อนฮุกแล้วกันฮุกร้องยังไงนะ อ่า รู้แล้วจำได้ โอเคครับ
มามามา
หนึ่งสองสาม ขอ แค่ทำตามหัวใจ แกว่งดาบไปไม่มีกับหลังหัน ขอ แค่เธอไม่กลัวมัน สัตว์ตัวนั้นก็แค่ความกลัวของ เธอรู้ไหมเคล็ดลับของฉันคืออะไร โปรดอย่าเชื่อในนิทานปรำปรา
อ่าก็เดี๋ยวรอ
อืม
อัน
ไปติดตามกันได้ที่ช่อง
ใช่เลย
ใช่
Copy A เนาะ
ครับ
ใช่ YouTube Copy A Bangkok ครับผม
ใช่แล้วครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาถาม fan meet ที่เพิ่งจบไปหน่อยเป็นยังไง
อ่
อ่า
บ้างคะ
า
ใช่ฮะ
ตื่นเต้นไหมแล้วก็แบบ feedback จากแฟนๆเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นนะครับแต่กล้องไม่ได้มาดู
เจอ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
แซวเล่นแซวเล่นนะก็แฟนมีตเพิ่งจบไป ถามว่าอะไรนะครับ
จริงเฮ้ย
อ๋อ
ตื่นเต้นหรือเปล่า
อ๋อตื่นเต้นไหม
เฮ้ย
อันนี้ตื่นเต้นแล้วล่ะอันนี้ตื่นเต้นแล้วล่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
ตื่นตื่นเต้นครับตอนตอนก่อนจะขึ้นเวทีนี่ตื่นเต้นมากแต่ว่าพอก้าวออกไปแล้วมันมันตื่นเต้นไม่ได้แล้วอ่ะมันมันต้องมันต้องเอาอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
คือจริงๆมันก็ตื่นเต้นครับ แต่เวลาพอเราออกไปแล้วอ่ะเราเจอแฟนคลับทุกคนเราเหมือนกับว่า
อืม
เหมือนเหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกัน เราก็เลยรู้สึกว่าความตื่นมันหายไปเลย
ใช่มัน ใช่เขาเหมือนเขาส่งส่ง energy ส่งเสียงออกมา
ใช่ เพราะว่าเรารู้ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรเขาก็จะคอยสนับสนุนเราตลอด อันนี้คือแบบเป็นเรื่องที่ดีมาก
อืมก็ถือว่า happy เนาะจบไปกับ
happy ครับ happy
ๆที่
แฟน
มาก
อ่ะ
ยังตื่นเต้นอยู่เลย
ใช่
<laughs> แฟนมี
ใน fan meet มีแบบดราม่าด้วยมีร้องไห้
อ๋อ
อ๋อแบบ เนาะมันต้องซึ้งมันต้องมี
ซึ้งซึ้ง
scene ซึ้งหน่อย
ใช่ใช่
อ่ะแล้วเห็นบอกว่ามีเพลงที่แต่งให้แฟนคลับด้วย
อ่า
อ่าใช่ครับเป็นเพลงชื่อว่าโอโซนเพราะว่า
ใช่
ด้อมเราเรียกแฟนคลับว่าโอโซน
โอโซนครับผม
แล้วแรงบันดาลใจในการแต่งก็คือได้มาจาก
อ๋อ
แฟนพี่พี่แฟนคลับล้วนๆเลยไหม
อ๋อ
อ่าก็
นึกว่าให้ sample ตกใจโอเคอ๋อมาจากใช่มาจากแฟนคลับ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าเราเรากลั่นกรองแบบเราพยายามแต่งให้เหมือนเราขอบคุณแฟนคลับมากกว่า
ใช่แล้วเราก็เหมือนอยากบอกสิ่งที่เราอยากบอกแฟนคลับไปอะไรเงี้ยครับก็คัดสรรลงไปในบทในในเนื้อเพลง
ใช่
คัดสรรเออ
เรียบร้อยคัดสรร
คัดสรรเลย
คัดสรรเลย
ใช่
กลั่น
อ่ะ
กลั่นออกมา
กลั่นกรองกลั่นกรองออกมาใช่
ออกมาจากใจเลย
ใช่เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงซีรีส์บ้างดีกว่าที่มีซีรีส์มาใหม่มามาจาก
อ่า
อ่
การ์ตูน
ใช่ครับเป็น
าใช่
ด้วย
โปรเจกต์ใหม่
ครับ
อืม
ชื่อว่า Love at First Sight ครับผม
อ่า
ก็ตามชื่อเรื่องเลยก็คือรักแรกพบนั่นเอง
ใช่
บอกเลยว่า
มีการเตรียมตัวยังไงคะ
สุดมาก
อืม
มีการเตรียมตัวยังไง
มันมันอันนี้ยากลำบากมากครับเพราะว่ามันเป็นการเล่าเรื่องโดยใช้ภาพเป็นหลักไม่ใช่เป็นวิดีโอเป็นซีรีส์ปกติที่เราเคยดูมันจะเน้นการเป็นใช้ภาพเพื่อเล่าเรื่องอะไรเงี้ย
ใช่ ทุกคนน่าจะเคยอ่านการ์ตูนใช่ไหม
อ่า
อ่า
ครับ
อ่าอ่า
ใช่ใช่
ใช่พวกเราจะทำออกมาเป็นรูปแบบนั้นเลย
ใช่ครับซึ่ง
อืม
เป็นแต่ละ
ในไทยยังไม่เคยมีที่ไหนทำมาก่อน
ใช่ เป็นเรื่องแรกเลย
ซึ่งเราก็ลุ้นมากๆว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
อืมออกมาดีสิ
ดีมันต้องดีอยู่แล้วแต่อยากรู้ไงว่าแบบมันจะเออมันจะเป็นยัง
อ่าอ๋อผลตอบรับเนาะ
ก็
ไง
อ่าเรารู้
ถือว่าแบบเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นมุมมองใหม่ที่จะได้
อ่าใช่
ใช
เห็น
ครับใช่
่
ในซีรีส์วายเลยถูกไหม
และที่สำคัญคือเราก็ยังคู่กันเหมือนเดิม
ครับผม น่า
อ่าอ่า
ขาดไม่ได้เลย
ใช่
คู่กันตลอด
อันนี้ค่ะไม่ได้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวช่วงนี้มีผลงานอะไรที่อยากให้แฟนๆติดตามไหม
ใช่
อ่า
หรือว่าอยากฝากอะไรถึงแฟนๆไหมดีกว่า
ก็นอกจากโปรเจกต์ที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้คือเราจะมีอีกโปรเจกต์หนึ่งซึ่งถัดมาเลยคือจะได้แฟนๆจะได้ไม่คิดถึงกันเนี่ยก็เป็นโปรเจกต์
ครับผม ใช่
Man Can Do ครับ
Man Can Do ครับผม
ก็จะเป็นเหมือน Vlog ในช่อง YouTube
ใช่เหมือนเราถ่าย YouTube กัน
ใช่ปกติเนี่ยทุกคนจะได้ยินว่าแบบถ้าอันนี้ผู้ชายทำได้ผู้หญิงก็จะทำได้แต่อันเนี้ยเราจะสลับกันอันไหนที่ผู้หญิงทำได้อะ
ผู้หญิงก็ต้องทำได้ ใช่ ผู้ชายก็ทำได้เหมือน
ผู้ชาย
อ่
กันนะอ่
อ่าใช
าก็เดี๋ยว
่
า
ให้แฟนๆไปติดตาม
ใช
ใช่ก็จะเป็
กัน
่
น อี พี อี พี แต่ละ อี พี ไปเราก็จะพาพาไปดูว่าอ่าอย่างเช่นแบบทาเล็บหรืออะไรเงี้ยอ่าใช่
ทาเล็บ อะไรอย่างนี้
อ่าก็
ซื้อเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้
อ่าใช่แต่งหน้า
อ่าพาไปเลือก
อาจจะมี
อะไรเงี้ย
ผันตัวเป็น beauty blogger แหละ
ใช่ เจอนะฮะ
<laughs>
<laughs> อ่าโอเคก็ยังไง
ใช่ครับก็สามารถก็
ครับผม
ติดตาม
ติดตามได้ประมาณเดือนเมษาครับผมส่วนโปรเจกต์
ใช่เมษาใช่ครับ
Love at First Sight ก็ประมาณพฤษภาคมครับได้ติดตาม
ใช่
ก็
ชม
ติดติด
ถือว่า
กันแน่นอน
กันเลย
เร็วๆนี้เนาะไม่ต้อง
เร็วๆ
ใช่
รอคิดถึงกันนาน
นี้ครับไม่ต้อง
ได้เลยครับ
ก็เดี๋ยวเจอกันโอเคงั้นวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม โอ้ขอบคุณนะครับ